สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Matrix ช่องที่นำเสนอข่าวสารรีวิวและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์และอยากติดตามข้อมูลใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย MG ที่เพิ่งเปิดตัวนั่นก็คือ MG 3 Hybrid Plus ปี 2026 รถยนต์แฮชแบ็กขนาดเล็กที่มาพร้อมขุมพลัง hybrid เต็มรูปแบบ และฟีเจอร์ทันสมัยที่คาดว่าจะทำให้ตลาดรถยนต์ในไทยต้องสั่นสะเทือน MG 3 Hybrid Plus 2026 เป็นรถยนต์ที่ถูกพัฒนาใหม่ทั้งคัน ดีไซน์ภายนอกดูสปอร์ตทันสมัยไฟหน้าแบบ LED พร้อม Daytime Running Light ล้ออัลลอยลายใหม่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยว และยังมีตัวถังให้เลือกหลากหลายสีสันเพื่อเอาใจคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ ภายในห้องโดยสารออกแบบให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ด้วยคอนโซลหน้าที่ทันสมัยหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีช่อง USB และระบบแอร์อัตโนมัติที่กระจายความเย็นได้ทั่วถึง พร้อมเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสบายแม้ขับทางไกล ในด้านขุมพลัง MG 3 Hybrid Plus มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Full Hybrid ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ eCVT ให้กำลังรวมประมาณ 195 แรงม้าอัตราเร่งถือว่าทำได้ดีการตอบสนองของคันเร่งฉับไวและยังประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นเครื่องยนต์ปกติอย่างชัดเจน อีกจุดเด่นคือระบบความปลอดภัยที่ให้มาแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้ขับขี่และจอดรถได้ง่ายขึ้น ส่วนเรื่องราคานั้น MG 3 Hybrid Plus ปี 2026 มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 699,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดไม่เกิน 829,000 บาทสำหรับรุ่นท็อป ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มาก เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน และยังได้เทคโนโลยี hybrid ที่หลายคนกำลังมองหา ใครที่กำลังมองหารถยนต์เล็กที่ขับสนุก ประหยัดน้ำมันและมีเทคโนโลยีครบ MG 3 Hybrid Plus ปี 2026 ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ หากชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกความเห็นเกี่ยวกับ MG 3 Hybrid Plus ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี